อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้กินย่างหมูค่ะพี่น้อง ย่างหมูกี้ค่ะ หมูกี้ที่มันเป็นตัวดำดำอะจ้า แต่ว่าถ้าเอิ้นทั่วๆไปเป็นทางการเขาน่าจะเอิ้นว่าพันธุ์พื้นเมืองเด้อค่ะพี่น้อง ตัวดำดำตัวน้อยๆอะค่ะ คอสั้นๆจักหน่อยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อมันเด้อค่ะ เอามาหมักค่ะ หมักใส่กระเทียมค่ะ ทุบกระเทียมใส่แล้วก็ใส่ปรุงรสเป็นผงชูรสค่ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะพี่น้อง ให้พอดีนัวๆค่ะ นี่ค่ะ ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ขยำค่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ จากนั้นก็เอามาย่างให้มันสุกค่ะ มื้อนี้กินย่างหมูกับแจ่วส้มพี่น้อง แจ่วส้มก็คือน้ำจิ้มทั่วไปล่ะค่ะ น้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟูดค่ะ อยู่บ้านก็จะเอิ้นว่าแจ่วส้ม เพราะว่ามันส้มค่ะพี่น้อง มันเผ็ดมันส้ม อันนี้เพิ่นก็เอามาให้สดสดเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มสุกก็เริ่มหอมพี่น้อง นี่ค่ะ ระหว่างรอหมูสุกก็ตำน้ำจิ้มไปนำค่ะ น้ำจิ้มส้มหรือว่าแจ่วส้มจะมีกระเทียมพริกเด้อค่ะ ปรุงรสจะเป็นชูรสค่ะ น้ำปลา บักนาวพี่น้อง มักส้มก็ใส่หลายหลายได้เลยค่ะ ปรุงส่ำนี้ล่ะค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วจั่งซอยต้นหอมผักชีใส่ค่ะ โรยหน้าจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหมูย่างมันแซ่บอยู่แล้วค่ะ จะจิ้มน้ำจิ้มจักหน่อยเนาะค่ะ ให้มันมีรสชาติ นี่ค่ะ น้ำจิ้มเสร็จหมูก็สุกพอดีค่ะ หอมขนาดเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินง่ายๆเลยค่ะ ย่างหมู มันสุกแล้วก็เอาไปหั่นเนาะค่ะ หั่นไปจิ้มแจ่วค่ะ มันๆหอมๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่างหมูกับแจ่วส้มค่ะพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีจ้า